คุณหมอคะ
สวัสดี
คุณกลับมาหนุ่มอีกครั้ง คุณสบายดีไหมคะ หน้าคุณไม่ดูเปลี่ยนไปเลย
<laughs> มันเริ่มแล้ว ฉันหยุดไม่ได้แล้ว นี่เป็นเพียงการรีเซ็ต เป็นเหมือนวงจรไฟฟ้า อู้ ใช้เวลานานขึ้นสักหน่อยนะ แค่ทำลายมันเข้าไป
ฮะ
ทุกอย่างก็จะหายไปเลยใช่ไหมะ ทุกสิ่งที่คุณเป็นหายไปในชั่วพริบตา เหมือนลมหายใจบนกระจก อีกไม่นาน เขาจะมาแล้ว
ใครจะมาบ้างเหรอคะ
ด็อกเตอร์ไง
คุณ คือคุณหมอนะคะ
ใช่ และผมจะเป็นตลอดไป แต่กาลเวลาเปลี่ยน ผมก็ต้องเปลี่ยน เอมิเลีย
เอมิเลียคือใครเหรอคะ
หน้าแรกที่หน้านี้เห็น เราทุกคนเปลี่ยน เมื่อลองคิดดู เราทุกคนล้วนเป็นผู้คนที่แตกต่างกันออกไปตลอดชีวิตของเรา และนั่นโอเคแล้ว ดีแล้ว คุณต้องก้าวต่อไป ตราบใดที่คุณยังจดจำผู้คนที่คุณเคยเป็นได้ ผมจะไม่ลืมคำพูดต่อไปนี้ ไม่มีวันเลย ผมสาบาน ผมจะจดจำที่ด็อกเตอร์เป็นผมไว้เสมอ
ผู้ชายโทรมๆราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ไม่ไม่
เฮ้ย
อย่าเปลี่ยนแปลงมันเลยนะคะ
เฮ้ย โอ้ ไต ฉันได้ไตใหม่แล้ว ฉันไม่ชอบสีมันเลย
แต่ของคุณล่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะพังแล้วเหรอโอ้
เข้าไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีคำถามเดียว คุณขับเป็นไหม เฮ้ย